สวัสดีครับ ผมหมอคิง วันนี้จะมาแนะนำผลไม้ที่ไม่ควรรับประทานในผู้ที่มีปัญหาโรคไต เป็นที่ทราบกันดีว่า ผู้ป่วยโรคไตปัญหาที่ตามมาคือ มีการขับโพแทสเซียมที่ไตได้ลดลง พอเราไปกินผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง จะทำให้โพแทสเซียมในเลือดของเราสูงขึ้น ภาวะโพแทสเซียมเกิน คือมีระดับโพแทสเซียมในเลือดมากกว่า 5 มิลลิอิควิวเลนต์ ส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการ แต่จะพบความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ผู้ที่มีภาวะโพแทสเซียมสูงมาก อาจจะมีอาการ กล้ามเนื้ออ่อนแรง อัมพาต แน่นหน้าอก หัวใจเต้นผิดจังหวะ ไปจนถึงหัวใจหยุดเต้นได้ ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงมาก เช่น แคนตาลูป ส้ม ฝรั่ง แก้วมังกร มะละกอ น้อยหน่า ทุเรียน สตรอเบอรี่ มะขามหวาน แตงโม ลำไยแห้ง น้ำผลไม้ ในตอนต่อไปมาดูกันว่าผู้ที่มีปัญหาโรคไต กินผลไม้อะไรได้บ้าง